ขณะเดียวกันไปส่องกัมพูชากันหน่อยเนาะไปดูความเคลื่อนไหวของเขาหน่อยค่ะ ปรากฏว่าที่กรุงพนมเปญเกิดความวุ่นวายขึ้นเมื่อจู่ๆบรรดาพ่อค้าแม่ค้าของเขารวมตัวกันปิดถนนไม่พอใจนะคะที่ถูกหน่วยงานในพื้นที่เขากีดกันการทำมาหากินเอาไปดูภาพค่ะ
อันนี้อะไรม็อบพ่อค้าแม่ค้าเหรอ
ใช่ ซึ่งปกติแล้วเราเองไม่ค่อยได้เห็นนะคะที่จะมีชาวกัมพูชาออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐของเขา
นั่นน่ะสิ เออ
แต่วันนี้เราได้เห็นแล้ว
ครับ
คงจะเต็มกลืนแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ทนไม่ไหวแล้วก็ออกมาชุมนุมประท้วงปิดถนนแบบนี้นะคะ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงพนมเปญค่ะของกัมพูชาบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหลายร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ ก็มาชุมนุมประท้วงกันกลางดึกของวันที่ 17 มกราคม ที่หน้าตลาดเดิมโกค่ะ เขตตูนกอกแล้วก็เขตบึงเกงกงนะคะ ที่กรุงพนมเปญของกัมพูชา เนื่องจากว่าถูกทางเทศบาลนครพนมเปญสั่งห้ามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยที่ไม่มีใบอนุญาตทำการค้าขายบนทางเท้า แล้วก็โดยพื้นที่โดยรอบของตลาดเดิมโกด้วยแต่ให้ย้ายไปค้าขายในพื้นที่ตลาดเดิมโกแห่งใหม่ก่อนนะคะ ซึ่งมันห่างจากจุดเดิมเนี่ยประมาณ 10 กิโลเมตร พวกเขาก็เดือดร้อนไง
โอ้เขาก็ไม่พอใจ
เขาไม่อยากจะย้ายออกไปเขาว่าขายที่เดิมมันดีอยู่แล้ว คุณให้ย้ายออกไปตั้ง 10 กิโลเมตรเนี่ยถามว่าจะมีลูกค้าเหรอ เขาก็เลยรวมตัวกันประท้วงแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการจัดระเบียบพื้นที่สาธารณะใช่ไหมฮะแก้ปัญหาจราจรติดขัดแล้วก็ปรับปรุงสุขาภิบาลโดยมีผลบังคับใช้วันที่ 18 มกราคมนะครับวันนี้แหละเป็นเหตุให้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่พอใจเพราะว่าการสั่งย้ายกระทันหันสร้างความเดือดร้อนอย่างหนักทั้งกังวลว่าอาจจะส่งกับผลกระทบต่อรายได้นั่นเองนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทั้งสองเขตเนี่ยก็มีการเจรจากับกลุ่มผู้ประท้วงให้สลายการชุมนุมไปก่อนได้ไหมพร้อมนัดหมายให้ตัวแทนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าไปทำการเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันอีกครั้งในเช้าวันนี้แหละเดี๋ยวจะมีการคุยกันอีกทีนะครับ คราวนี้ไปดูความเคลื่อนไหวริมชายแดนกันหน่อยนะฮะทหารกัมพูชาเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอไอ้เรื่องที่บอกว่ามีก๊าซพิษควันพิษอะไรแบบเนี้ย
ដើម ចូល ម្សៅផ្សែង ពុល ផ្សែង ពុលនៅក្នុង គ្រាប់
บอกไทยเล่นอาวุธอะไรนะอาวุธเคมี
ช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวนะคุณอาจจะมีหมอกอะตอนเช้า
ផ្លែដើមវិញ
<laughs> นี่ล่าสุดอะไรเป็นภาพรีวิวกระสุนปืนที่มันตกอยู่ในพื้นที่ปราสาทพระวิหารบอกว่า
នេះធ្លាក់ មកប្រាសាទ ព្រះវិហារ ពីមុខប្រាសាទ
เห็นไหมในกระสุนเนี่ยบรรจุควันพิษอยู่
នោះ
ตกลงมาหน้าปราสาท
មេ ចេះមកនេះមេ ពេញពីកេះ
พระวิหารสภาพใหม่มากเป็นของเสียมเขาว่าแบบนั้นนี่เหมือนเพิ่งแกะออกมาหรือเปล่าเนี่ยนี่มันใหม่แกะกล่องเลยนะ
ផ្សែង ពុលនៅក្នុង គ្រាប់
เฮ้ย
แล้วถ้าตกออกมาตั้งแต่ตอนการสู้รบเนี่ย
เราหยุดยิงตั้งแต่ 28 ธันวาคมแล้วเนาะ
ផ្លែ ដើមវិញ
ก็นั่นน่ะสิ
នេះធ្លាក់
ดูสิ
ប្រាសាទព្រះវិហារ
นั่งร้านยังอ
និមន្តប្រាសាទ។
ไม่เนียนไม่เนียน
ยู่คาแบบนี้เลยนะฮะส่วนอีกคลิปหนึ่งเขารีวิวอะไรแปลกๆรีวิวยานพาหนะที่ใช้เดินทางระหว่างไปประจำการแนวหน้าปัจจุบันมันเหลือไหมสภาพมันเหลือแค่เศษซากฮะถูกแยกชิ้นส่วนจนดูไม่ออกว่านี่มันเคยเป็นรถจักรยานยนต์มาก่อนงานนี้เรียบร้อยครับถอยคันใหม่
ไอ้คันเก่าเนี่ยไปขายซากได้นะเป็นเศษเหล็กค่ะ
ครับ
เอาไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่าทหารกัมพูชาเขาระบายความในใจฝากถึงชาวบ้านกัมพูชาค่ะบอกว่า
ជាប់ រថក្រោះរបស់ថៃ
พวกคุณเป็นคนมีจิตใจดีที่คอยช่วยเหลือบริจาคสิ่งของแล้วก็สมทบทุนให้กับทหารแต่อยากให้ศึกษาหน่อยว่าใครควรได้รับความช่วยเหลือมากที่สุด
មួយ ជួរ នេះ នេះ ចម្ងាយល្បាក់ 100ម៉ែត្រ ពីគ្នា ទេ ហើយមិន ដែលមាន អ្នកគេសួរ ខ្ញុំថា ជួរមុខទេ បានតែ អ្នកក្រោយ អំណោយវិញ នេះ បងប្អូនខ្ញុំ
ทหารบางนายไม่เคยได้รับความช่วยเหลือไม่เคยมีใครถามเลยว่าเราเป็นอย่างไรบ้างมีแต่คนที่อยู่แนวหลังที่ได้รับสิ่งของเหล่านั้นยืนยันว่าไม่ได้น้อยใจนะไม่ได้จะเรียกร้องอะไรแต่ช่วยศึกษาหน่อยได้ไหมว่าใครควรที่จะได้รับมากกว่ากัน
មកជួរខ្ញុំ ថាបងប្អូន បានបន ហើយ គេហៅ
ครับ
นี่แปลกเหมือนกันนะคงรู้สึกไงว่าเอ๊ะพวกเขาอยู่แนวหน้าไอ้ของบริจาคทำไมไม่ถึงมือแต่กลับไปถึงมือคนที่อยู่แนวหลัง อันนี้ก็น่าเห็นใจเขานะ
อันนี้คงต้องไปเคลียร์กันเองนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ